เช้าวันอังคาร ผมตื่นมาด้วยอาการที่ไม่อยากจะตื่น ทั้งๆที่ร่างกายก็ยังไหวแต่หัวใจก็เหมือนจะถูกบดด้วยปูนซีเมนต์หนักสิบตันเลยนะครับ สองกิจกรรมสุดท้ายที่ยังไม่ขยับคืบหน้าเลยก็คือจัดทริปเรือดำน้ำ Yellow Submarine สำหรับผู้บริหารเกือบ ห้าสิบ คน และก็พาคณะทัวร์ สามร้อย คนกลุ่มนี้ไปดินเนอร์ แล้วก็ไปดูโชว์ที่ภูเก็ตแฟนตาซี ในขณะที่สองกิจกรรมนี้ก็เป็นทางตัน เพราะพวกเขาก็ปิดดำเนินการชั่วคราวอยู่นะครับ แล้วผมจะเสนอราคาไปให้บอสของลูกค้าที่ฮ่องกงได้อย่างไร มันก็อับจนหนทาง จนผมเครียดนอนกระสับกระส่ายทั้งคืน แล้วก็ตื่นมาอย่างมึนๆงงๆนะครับ วันนี้เป็นวันอังคาร พรุ่งนี้ก็เป็นวันพุธ deadline ก็คือพรุ่งนี้เช้าแล้ว ซึ่งผมจะต้องหาเงินประมาณ เจ็ดแสน ไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ที่เป็น subcontract หลายๆราย และตอนนี้ในช่องใบเสนอราคา quotation มันก็มีอีกสองกิจกรรมที่ยังว่างเปล่า ใบ quotation เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่จะส่งให้บอสของลูกค้าที่ฮ่องกงแล้ว เหลืออยู่อีกแค่สองกิจกรรมที่สุดจะหินนี้เท่านั้นแหละครับ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย deadline ก็คือพรุ่งนี้เช้า ผมก็ขับรถแล้วก็อัดบุหรี่มวนชนมวนไปจนถึงออฟฟิศด้วยหัวใจที่อ่อนล้า แม้ว่าลึกๆเอ่อก็ยังพอจะมีความหวังว่าพระเจ้าทรงนำผมมาจนถึงจุดนี้แล้ว ก็คงจะไม่ทอดทิ้งผมให้สิ้นหวังกลางทาง เมื่อเข้ามาในออฟฟิศน้องๆทุกคนก็มองหน้าผมแบบสังกตาย พวกเขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะจัดทริปเรือดำน้ำและพากรุ๊ปสามร้อยคนนี้ไปดูโชว์ภูเก็ตแฟนตาซี ผมก็ได้แต่ปั้นหน้าให้ดูสดชื่น เพื่อจะไม่ให้ลูกน้องเสียขวัญ ราวกับว่ามีทางออกดีๆแล้ว แต่ภายในใจผมก็ว้าวุ่นแล้วก็เครียดสุดๆ ผมเข้าห้องของผมแล้วก็ได้แต่นั่งนิ่งเงียบ สมองคิดวนไปวนมา แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดี เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมานั่งจ้องใบ quotation ที่ยังทำไม่เสร็จ ขาดอยู่สองกิจกรรม จ้องดูราวกับมันจะมีปาฏิหาริย์ว่าสองกิจกรรมนี้จะโผล่ขึ้นมาแบบคาดไม่ถึง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ข้างนอกออฟฟิศแสงแดด แสงแดดในภูเก็ตสว่างไสว แต่ว่าข้างในใจผมมันมืดตื้อ ระหว่างที่ผมกำลังจะเปิดอีเมลเพื่อจะดูว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไร บังเอิญโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า คือสมัยนั้นนะครับ มันยังไม่มีไลน์ที่จะติดต่อกัน ง่ายๆ และส่วนใหญ่ก็จะต้องติดต่อกันทางอีเมลเท่านั้น ผมก็นั่งกุมขมับแล้วก็อธิษฐานในใจสั้นๆว่า พระเจ้าช่วยด้วย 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 คือเวลานั้นผมก็ยังไม่ได้รับเชื่อพระเยซูนะครับ และก็ยังไม่รู้ว่าจะอธิษฐานยังไง ผมก็บอกพระองค์ในใจว่า ถ้าเป็นการทรงนำจากพระองค์ให้มาถึงจุดนี้แล้ว และเหลืออีกสองกิจกรรมนี้เท่านั้น ก็ขอพระองค์ทรงนำต่อด้วย เพราะผมไม่รู้จะเดินหน้าต่อยังไงแล้ว มันเป็นทางตันแล้วจริงๆ ผมนั่งพูดซ้ำๆกับตัวเองว่าพระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยด้วย พูดคำนี้ไปเรื่อยๆเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ก็ปรากฏว่าจู่ๆโทรศัพท์มือถือก็ดังลั่น จนผมสะดุ้งหลุดออกจากภวังค์ที่กำลังอธิษฐานซ้ำๆนั้น มันเป็นเบอร์ของคุณวสันต์เซลแมนที่เป็น sales manager ซึ่งเป็นตัวแทนของ boss ที่ฮ่องกงของลูกค้าสามร้อยกรุ๊ปนี้นี่เอง ผมก็คิดในใจว่าคงจะมาตามงานดูว่าผมจะทำ quotation เสร็จในวันพรุ่งนี้ไหม ผมแทบจะไม่อยากรับสาย เพราะว่าผมก็ยังมืดแปดด้านอยู่เลยกับสองกิจกรรมที่เหลือ สายในเสียงก็พูดมาอย่างร้อนรนว่า คุณบิ๊ก คุณทำ quotation ไปถึงไหนแล้ว จะเสร็จแล้วหรือยัง โอ้ แค่ประโยคแรกผมก็เดาถูกว่าเขาโทรมาตามงานแล้ว ผมก็ทำใจดีสู้เสือ ควบคุมระดับเสียงให้เป็นปกติ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ใกล้แล้วครับคุณวสันต์เหลืออีกแค่สองกิจกรรม เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะส่ง quotation ให้คุณ และ ซี ซี ไปให้บอสที่ฮ่องกงได้แน่นอน คือพี่น้องครับคุณจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า การคุยกับลูกค้า เราต้องพยายามควบคุมน้ำหนักเสียงของเราให้เป็นปกติที่สุดนะครับ และก็ฟังดูร่าเริงที่สุดด้วย เพราะกลุ่มใหญ่ตั้งสามร้อยคนหกรถบัสนี้ คุณจะทำเป็นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ทำเสียงอ่อยๆไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ลูกค้าจับสัญญาณได้ว่าคุณไม่มีความมั่นใจหรือไม่พร้อม และอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ประโยคต่อมาที่คุณวสันต์ตอบกลับผมมา ก็ทำเอาผมแทบจะหล่นไปกองกับเก้าอี้ด้วยความอัศจรรย์ใจ เพราะอะไรครับ ปรากฏว่าเขาตอบกลับมาว่า ดีแล้วที่คุณบิ๊กยังไม่ได้ทำยังทำไม่เสร็จ คือมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปล่า ที่ผมรีบโทรหาคุณ ก็เพราะบอสที่ฮ่องกงเพิ่งจะแจ้งมาในวันนี้ว่าเขาเปลี่ยนใจแล้ว ให้ยกเลิกทริปเรือดำน้ำและทริปดูโชว์ภูเก็ตแฟนตาซี แต่ให้คุณจัดทริปเป็นกิจกรรมอื่นแทนสองกิจกรรมนี้โดยเอาแบบสมน้ำสมเนื้อกัน โอ้ my god ผมร้องอุทานดังลั่นในใจ ความรู้สึกโล่งอก เหมือนเอาหินก้อนใหญ่ที่ทับผมมาตลอดทั้งคืนออกไปทันทีทันใดเลย อะไรกันนี่ ผมไม่นึกเลยว่ามันจะพลิกล็อกได้แบบนี้ พระเจ้าองค์นี้สุดยอดจริงๆเลย ผ่าทางตันให้ผมแบบไม่นึกไม่ฝัน พระองค์สามารถไปดลใจแล้วก็ไปเปลี่ยนใจบอสที่ฮ่องกงได้ยังไงนะ โดยผมไม่ต้องออกแรงพยายามโน้มน้าวให้เขาเปลี่ยนใจเลย พระองค์ทำล้วนๆ ผมแค่นั่งพูดในใจว่าพระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยด้วย เกือบครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เรื่องมันก็คลี่คลายได้อย่างเหลือเชื่อ เพราะการที่จู่ๆลูกค้าจะเป็นฝ่ายขอเปลี่ยนกิจกรรมสองกิจกรรมนี้ให้เป็นอย่างอื่น มันเป็นการผ่าทางตันอย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็ยังไม่วายสงสัยว่ามันเป็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าจริงหรือ ผมจึงรีบถามคุณวสันต์กลับไปว่า เออ คุณวสันต์ครับ คุณพอจะทราบไหมครับว่าทำไมบอสที่ฮ่องกงของคุณจู่ๆเกิดเปลี่ยนใจกระทันหัน แทบวินาทีสุดท้าย อะไรทำให้เขาเปลี่ยนใจเหรอครับ แล้วคุณวสันต์ก็หัวเราะร่วนกลับมาตอบว่า ผมเองก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทราบคร่าวๆจากเลขาที่ท่าน ซี อี โอ ที่ฮ่องกง แจ้งมาว่าจู่ๆท่านไปเห็นข่าวเกี่ยวกับผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นทีมพากันเดินทางด้วยเครื่องบินไปสัมมนาดูงานต่างประเทศกัน แล้วเกิดเครื่องบินตก ทีมผู้บริหารทั้งบริษัทตายหมู่กันหมด บริษัทนั้นก็เลยต้องปิดตัวกระทันหัน บอสที่ฮ่องกงเขาเห็นข่าวนี้ก็เลยกลัวผู้บริหารเกือบห้าสิบคนของเราที่จะไปลงเรือดำน้ำด้วยกัน แล้วถ้าเกิดมีอุบัติเหตุจมน้ำตายกันหมด บริษัทก็จะอาจจะต้องปิดตัวทันที นี่ก็เลยเป็นสาเหตุให้ยกเลิกทริปดำเรือดำน้ำ Yellow Submarine ไงล่ะครับ โอ้ ไอซี มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมคิดในใจว่า เออ มันคงไม่ใช่การอัศจรรย์จากพระเจ้า แต่เป็นเพราะบอสที่ฮ่องกงกลัวผู้บริหารเกือบห้าสิบคนของเขาตายหมู่กันหมด แบบที่เห็นในข่าว เขากลัวบริษัทจะต้องปิดกระทันหัน ถ้าไม่มีทีมผู้บริหาร และผมก็ยิ้มให้กับตัวเองทำนองว่า มันไม่ใช่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ แต่มันเป็นเพราะลูกค้าเปลี่ยนใจเองด้วยเหตุผลนี้ต่างหาก แล้วผมก็อดถามต่อไม่ได้ว่า และที่เขายกเลิกที่จะไปดูโชว์ภูเก็ตแฟนตาซีเพราะอะไรเลย การไปดูโชว์มันก็ไม่ได้เสี่ยงตายอะไรเลยนะ และเขายกเลิกแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เพราะอะไร คุณวสันต์ก็หัวเราะเบาๆมาทางสาย แล้วก็ตอบกลับมาว่า พอดีมีการประชุมบอร์ดกันและทางฝ่าย เอช อาร์ ทรัพยากรมนุษย์เสนอว่า น่าจะเปลี่ยนจากดูโชว์ไปเป็นดินเนอร์ปาร์ตี้ชายหาด และจะได้ทำ team building กัน เพื่อจะได้สร้างความสามัคคีในหมู่พนักงาน ดีกว่าต่างคนต่างนั่งดูโชว์ แล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลย แล้วที่ประชุมบอร์ดก็เห็นด้วย ก็เลยอนุมัติให้เอ่อเอาทริปดูโชว์ภูเก็ตแฟนตาซีออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นทำกิจกรรม team building แทน โอ้ my god ผมเริ่ม get ว่าทำไมจู่ๆบอสที่ฮ่องกงจึงเปลี่ยนใจกระทันหัน มันก็มีเหตุผลเบื้องหลังแบบนี้นี่เอง ผมคิดในใจว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไร แต่เป็นการประชุมลงมติของที่ประชุมบอร์ด เพื่อทำให้ทริปนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทีมผู้บริหารและพนักงาน สามร้อย คนนั่นเอง ผมคิดในใจว่ามันคงไม่ใช่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผมหรอก แต่มันเป็นหลักการบริหารของบริษัทสากลที่มีพนักงานจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันอยู่แล้ว จากนั้นคุณวสันต์ก็ตบท้ายก่อนที่จะวางสายพูดทำนองว่า คุณบิ๊ก งานนี้คุณจะต้องทำสุดฝีมือนะ เพราะเลขาบอสที่ฮ่องกงแจ้งว่า ตอนนี้มีคนเตรียมเสนอราคาทั้งหมด สี่ เจ้า ดังนั้นคุณมีคู่แข่งคู่แข่งอยู่ สาม เจ้านะ ผมหวังว่าคุณจะได้รับเลือกให้ดูแลทริปนี้ เพราะแฟนคุณที่เป็นลูกสาวร้านทองแถวเยาวราช เคยยืนยันกับผมหนักแน่นว่า คุณเป็นอดีตวิศวกรที่มีความรับผิดชอบสูง ดังนั้นผมจึงเลือกมาติดต่อคุณ ผมหวังว่าคุณจะชนะคู่แข่ง และเราก็จะได้ประสานงานกันต่อไปนะ แล้วคุณวสันต์ก็วางสาย เวลานั้นผมก็กระโดดโลดเต้นด้วยความโล่งใจสุดๆ ที่ผ่าทางตันสองกิจกรรมนั้นไปได้นะครับ แต่ก็ยังมีแรงกดดันอยู่คือ ผมมีคู่แข่งอีกถึงสามเจ้า ยังไม่รู้ว่าผมจะได้ทำโปรเจกต์นี้หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม เอาวะ มาถึงจุดนี้แล้ว ก็ต้องสู้ สู้ต่อจนถึงที่สุด แล้วผมก็รีบเรียกลูกน้องมาประชุมทันที แจ้งข่าวดีว่าลูกค้าเปลี่ยนแผนแล้ว ยกเลิกทริปเรือดำน้ำและทริปไปดูโชว์ภูเก็ตแฟนตาซีแล้ว เจ้าแดงหัวหน้าฝ่ายทัวร์โอเปอเรเตอร์ก็รีบเสนอว่า เอาแบบนี้ดีไหมครับพี่ ทริปเรือดำน้ำเราก็เปลี่ยนไปล่องเรือยอชที่ท่าเรือโบ๊ทลากูนแทน พาไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะไข่แทน ล่องเรือยอชมันก็สมน้ำสมเนื้อแทนเรือดำน้ำได้นะครับพี่ แล้วก็ไม่เสี่ยงตายด้วย แค่ดำน้ำตื้น snorkeling เรือยอชขนาดกลางก็รองรับผู้บริหารได้ ห้าสิบ คนสบายๆ ผมมองหน้าแดงแล้วก็พยักหน้าเห็นด้วย เพราะดูเป็นทริปที่พรีเมียมสมน้ำสมเนื้อกันดี แล้วแดงก็พูดต่อ ส่วนเรื่องยกเลิกไปดูโชว์ที่ภูเก็ตแฟนตาซี เราก็เปลี่ยนเป็นพาไปจัดดินเนอร์ปาร์ตี้ที่หาดกำมะลาดีไหมครับ เรามี contact กับภัตตาคารริมหาดกำมะลาอยู่ จัดเป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้ริมหาด พร้อมทำกิจกรรม team building กัน รับรองลูกค้าสนุกแน่ครับ และ พวกเราก็คุ้นเคยกันดีกับทางคุณส้ม เจ้าของภัตตาคารที่หาดกำมะลาดี เพราะเราเคยส่งลูกค้าให้เธอบ่อยๆ ผมมองหน้าแดงแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก เพราะกิจกรรมสองกิจกรรมที่เป็นทางตัน ตอนนี้กลายเป็นจัดได้อย่างสบายๆราบรื่นแล้ว ผมจึงมอบหมายให้โจ้ประสานงานกับแดง เพื่อเร่งจัดทำ quotation เสนอราคา ที่จะส่งไปให้กับทางฮ่องกงให้เสร็จก่อนเที่ยง แล้วช่วงบ่ายผมจะมาตรวจทานเพื่ออนุมัติ แล้วก็จะได้ส่งอีเมลไปให้บอสที่ฮ่องกงของลูกค้าก่อนจะเลิกงานเย็นนี้ เมื่อเลิกประชุมแล้วผมก็ทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้ ด้วยความโล่งใจสุดๆ ถึงตอนนี้ ก็สามารถที่จะ organize ได้ครบทุกกิจกรรมแล้วเรียบร้อยแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับ ก็เหลือแค่ก๊อกสุดท้ายคือบอสที่ฮ่องกง จะ approve ใน quotation แล้วก็จะได้ปิดดีลยักษ์นี้ได้สำเร็จ มูลค่างานหลายล้านเลยนะครับ มีกำไรน่าจะประมาณ แปดแสน จ่ายหนี้ค้าง เจ็ดแสน ได้สบายๆ แถมมีเงิน เงินหมุน ต่ออีกเกือบแสน ผมรีบโทรหามิสเตอร์ลี พี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของผมทันที เพื่อแจ้งข่าวดี แล้วก็จะขอให้เขาอธิษฐานเผื่อก๊อกสุดท้าย ที่ ขอพระเจ้าจะช่วยให้ปิดดีลนี้ได้สำเร็จ มิสเตอร์ลีรับสายแล้วตอบกลับมาอย่างอารมณ์ดี หัวเราะร่วนแล้วก็พูดทำนองว่า ผมบอกคุณแล้วไง พระเจ้าไม่เคยสาย พระองค์มาทันเวลาเสมอ และพระองค์ก็ผ่าทางทางตันให้คุณเรียบร้อยแล้วอย่างอัศจรรย์ เห็นไหมล่ะ คราวนี้คุณเชื่อหรือยังว่าพระเจ้ามีจริง ผมก็รู้สึกลังเลว่าจะพูดดีไหม แต่ก็โพล่งออกไปว่า ผมคิดว่ามันไม่ใช่พระเจ้าช่วยนะ เพราะว่าสองกิจกรรมนี้ ทางลูกค้าเป็นฝ่ายเปลี่ยนใจเอง เขากลัวผู้บริหารจะเกิดอุบัติเหตุในเรือดำน้ำแล้วก็จมน้ำตายกันหมด กลัวบริษัทจะต้องปิดเพราะไม่มีทีมผู้บริหารกระทันหัน และอีกเคสที่ไม่ไปดูโชว์ก็เพราะเขาไม่อยากให้พนักงานต่างคนต่างดูโชว์แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย เขาอยากให้มีกิจกรรมชายหาดแบบ team building เพื่อจะได้กระชับความสัมพันธ์พนักงานในองค์กรของเขา นี่คือการเปลี่ยนใจของลูกค้าก็ด้วยสาเหตุนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวกับพระเจ้าเลย มิสเตอร์ลีก็หัวเราะตอบกลับมาว่า ถ้าคุณคิดด้วยเหตุผล คุณก็จะไม่เชื่อว่า เป็นการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า แต่ฟังให้ดีนะ วิธีตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า บางทีคุณอาจคิดไม่ถึง ตัวอย่างเช่น ทำไมจู่ๆบอสที่ฮ่องกง เกิดไปเห็นข่าวทีมผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่ง ตกเครื่องบินตายหมู่ มันไม่บังเอิญไปหน่อยหรือ ที่มาเห็นข่าวในวันสุดท้าย ก่อนที่คุณจะถึง deadline และข่าวนี้ก็ทำให้เขาเปลี่ยนใจยกเลิกทริปเรือดำน้ำเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทน คุณรู้ไหม พระเจ้านี่แหละอยู่เบื้องหลังความบังเอิญ แต่คริสเตียนเราจะไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดฉากอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น ส่วนกรณีที่ลูกค้าเปลี่ยนใจไม่ไปดูโชว์ที่ภูเก็ตแฟนตาซี คุณไม่แปลกใจหรือ ทำไมจู่ๆต้องมีการประชุมบอร์ดเพื่อทบทวนทริปนี้ ทำไมจู่ๆผู้บริหารฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ จึงเสนอให้เปลี่ยนจากดูโชว์ไปทำกิจกรรม team building ที่ชายหาด และทำไมที่ประชุมบอร์ดก็เห็นดีเห็นงามด้วย ซึ่งแต่ละขั้นตอนมันก็อาจจะไม่ลงล็อกแบบนี้ไปหมด แต่เนื่องจากมีพระเจ้าที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังนั่นเอง เรื่องมันจึงลงเอยด้วยดีแบบนี้สำหรับคุณ โอ้ เมื่อผมฟังเขาพูดยาว แล้วผมก็ค่อยๆคล้อยตาม อืม จะว่าไปมันก็เป็นเรื่องบังเอิญซ้อนบังเอิญ ที่จู่ๆมีการเปลี่ยนแผนกระทันหัน และสุดท้ายก็พลิกล็อก จนผมผ่าทางตันไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด คิดๆแล้ว มันก็อาจจะเป็นแบบที่มิสเตอร์ลีพูด บางทีพระเจ้าเป็นผู้แอบทำการอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ผลลัพธ์มันลงเอยด้วยดีแบบนี้ แล้วมิสเตอร์ลีเห็นผมเงียบไปพักหนึ่ง คงรู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ เขาจึงพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า ในพระคัมภีร์ไบเบิล สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อสิบหก มีเขียนไว้ว่า พระเนตรของพระองค์มองเห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลย นี่ก็เป็นข้อพระคัมภีร์จากไบเบิล ซึ่งผมก็จดจำมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ เพราะเขาก็พูดต่อไปว่า ชีวิตของคุณอยู่ในสายตาของพระเจ้า ตั้งแต่ตัวคุณยังไม่เป็นรูปไม่เป็นร่าง ไม่เป็นตัวตนขึ้นมาเลย วันทั้งสิ้นของคุณก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ตั้งแต่คุณยังไม่เกิด ดังนั้นมันจึงไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะทุกสถานการณ์ล้วนอยู่ในการควบคุมของพระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนเราจึงวางใจพระเจ้า และนอนหลับได้อย่างสบายๆเสมอ พอเขาพูดจบถึงตรงนี้ปั๊บ เขาก็ไม่ทิ้งโอกาส รีบถามผมว่า คุณพร้อมจะอธิษฐานรับเชื่อ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้วหรือยัง ผมก็หัวเราะเบาๆ แล้วก็ตอบกลับไปว่า ผมก็อยากจะเชื่ออยู่นะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เชื่อสนิทใจ เพราะปัญหายังไม่จบ เย็นนี้พอผมส่ง quotation ไปให้บอสของลูกค้าที่ฮ่องกงแล้ว ผมก็ยังจะต้องลุ้นต่อว่าเขาจะซื้อกับผมไหม เพราะคุณวสันต์ sales manager ของลูกค้าบอกผมว่า โปรเจกต์นี้ผมมีคู่แข่งอีกสามเจ้า และเขาก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเจ้านายของเขาที่ฮ่องกงจะเลือกเจ้าไหน นี่ก็คือก๊อกสุดท้าย เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกใคร และถ้าเขาเลือกผม ผมก็จะได้เงินมัดจำก้อนแรกมาทันเวลา ทันทีในวันพรุ่งนี้ และเมื่อทำจองโรงแรมจองภัตตาคารต่างๆ แล้วก็จะเหลือเงินอีกก้อนสำหรับจ่ายหนี้เจ็ดแสน แล้วก็ยังเหลือติดปลายนวมอีกเกือบแสนเอาไว้หมุนต่อได้ด้วย แต่ว่าถ้าการเสนอราคาของผมแพ้ เขาไปเลือกคู่แข่งเจ้าอื่น ผมก็จบเกมเลย พรุ่งนี้ก็ deadline วันสุดท้ายแล้ว ผมยังรู้สึกหวั่นๆ แล้วก็เครียดอยู่ลึกๆ ช่วยอธิษฐานเผื่อผมหน่อยสิ คือแม้ผมจะยังไม่เปิดใจถึงขั้นที่จะต้อนรับพระเยซู แต่ว่าผมก็ยังเอ่ออยากจะให้มีคนอธิษฐานเผื่ออยู่นะครับ มิสเตอร์ลีก็หัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า โอเค โอเค ผมจะอธิษฐานเผื่อคุณ แต่ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างราบรื่น คุณสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จ คุณต้องอธิษฐานรับเชื่อต้อนรับพระเยซูทันทีนะ ผมได้ยินคำนี้แล้ว ผมก็เงียบอยู่ชั่วครู่ และก็ยังลังเลอยู่ แต่มิสเตอร์ลีเห็นผมเงียบไป เขาก็ไม่ได้คาดคั้นอะไร และเขาก็อธิษฐานเผื่อผมยาวเหยียด เป็นภาษาอังกฤษตามที่เขาถนัด ซึ่งมันแม้ผมจะฟังทันบ้างไม่ทันบ้าง แต่ก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยครับ จบคำอธิษฐานของเขาก่อนที่เขาจะวางสาย ดูเหมือนเขาจะนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาบอกผมว่าเขามีเพื่อนซี้ชาวสิงคโปร์คนหนึ่ง เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเพื่อนคนนี้ของเขาจะมาพักร้อนในปลายเดือนหน้า มันพอดีจังหวะที่กรุ๊ปสามร้อยคนจะมาภูเก็ตในปลายเดือนหน้า มิสเตอร์ลีจึงบอกผมว่าให้บรรจุเพื่อนเขาคนนี้ไปร่วมทริปเรือยอชต์ด้วยเลย ในฐานะเป็น guest speaker เพราะเขาชอบคุยกับกลุ่มผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆอยู่แล้ว เพื่อนคนนี้ของเขาชื่อสั้นๆ คือเฉินหมิง เขาพูดเก่งพอๆกับจอห์นซีแม็กซ์เวลล์และก็มีชื่อเสียงมากในสิงคโปร์ ผมจึงตอบตกลงไปเพราะการมี guest speaker ไปพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มก๊วนผู้บริหารของลูกค้า ก็คงจะทำให้การล่องเรือยอชต์ไม่เพียงแค่เป็นการท่องเที่ยว แต่ยังมีคุณค่าเพิ่มขึ้นอีก ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเพิ่มรสชาติให้กับการล่องเรือยอชต์ของลูกค้าได้อย่างดีเลย เมื่อวางสายลงแล้วผมก็คิดวนเวียนไปมาว่า พระเจ้ามีจริงหรือเปล่านะ มันดูเหมือนว่าจะจริง แต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่น่าใช่ ผมรู้สึกสับสน และคิดว่า โอเคละ พรุ่งนี้ก็จะรู้ดำรู้แดงแน่ๆ ถ้าผมปิดดีลนี้ได้สำเร็จ ก็น่าจะชัดว่าพระเจ้ามีจริง และได้ตอบคำอธิษฐานของผมมาโดยตลอด ไม่ได้คิดไปเอง ตกเย็นวันนั้น ผมก็ได้รับ quotation ฉบับสมบูรณ์จากลูกน้อง คือแดงและโจ้ที่ช่วยกันเร่งทำให้ แล้วผมก็รีบส่งอีเมลไปให้บอสของลูกค้าและ ซี ซี ไปให้คุณวสันต์ทันที แล้วผมก็ขับรถกลับบ้านด้วยความโล่งใจ โล่งใจแบบที่เรียกว่าอัดอั้นตันใจมาติดติดกันหลายวัน แต่มันรู้สึกโล่งมากๆ คืออย่างน้อยๆ ก็ได้เสนอราคาได้ทันเวลา เหลือลุ้นก๊อกสุดท้ายคือบอสที่ฮ่องกงจะเซ็นอนุมัติที่จะใช้บริการนำเที่ยวโดยบริษัทของผมหรือเปล่า ผมมีคู่แข่งอีกตั้งสามราย และก็ไม่รู้ว่าแต่ละรายเสนออะไรไปบ้าง มันก็ยังทำให้ผมเครียดกับก๊อกสุดท้ายนี้ จนนอนหลับหลับตื่นตื่นไปตลอดคืน ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ผมจะมาเล่าต่อในคลิปถัดไปนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ กำลังเข้มข้นถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ขอพระเจ้าอวยพรครับ